บอกแล้วอ่ะเริ่มเลย
นะครับอันนี้เริ่มหว่านแล้วครับ มาดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ดูดีๆละอองปุ๋ย ตอนนี้เห็นละอองปุ๋ยลงเห็นปะ
อ้าว
โอ้
หล่นปุ๊บ
ไวจริงเลย
ทำงานไว้
ไม่ต้องมาลุ้นลมขอบดินหอยเลย
แต่ต้อง มันต้องอยู่มันก็อย่างที่บอกให้มันเหลือประมาณนิ้วนึง กลับตัวแม่งโคตรโหดเลยนะหว่านปุ๋ยอะไรเลย
มันกินแบตไหมไง
ยิ่งสูงยิ่งกินครับปกติยิ่งแบกน้ำหนักการประคองตัวยิ่งสูงยิ่งกินแล้วก็แบกน้ำหนักนานก็กินปกติแหละครับ
มีเสาไฟด้วยเนี่ยเสาไฟเลยไม่ต้อง
ดังจากเลยอาจารย์ เมื่อกี้มันถึงคันไหมพี่ มันมองไม่เห็น
เนี่ยเดี๋ยวก็รู้แล้วถึงวัน
ถึง ทับรอยหมดดูดีเลย อยากรู้ว่าถึงแค่ไหนดูในเงาไม้ครับปุ๋ยยูเรียมันจะเห็นเม็ดอยู่
ปุ๋ยมันขาดได้แค่นี้
ครับ เห็นไหมเม็ดปุ๋ยลงมองดูในเงาไม้มันจะกระจายออกกว้างปุ๋ยมันจะลงเป็นแนวนี้แนวแบบ แนวสามเหลี่ยมตั้ง ยิ่งสูงยิ่งกระจายกว้างครับ
มันต้องยูเรียจะเห็นเลยนะ
12หรือ
ปุ๋ยขาวขาว
3 เมตรอะไรเนี่ย
สองเที่ยวก็หมดแล้วนะ
มันบอกว่า
นี้พื้นที่7 ไร่นะครับใช้เวลาไปประมาณเกือบ2 นาทีแล้วครับ จะรู้ว่า7 ไร่ใช้ระยะเวลากี่
ดูน้ำหนัก
นาที
มันจะมีกรณีหนึ่งก็คือ
6ไร่
ดูน้ำหนัก ก่อนที่น้ำหนักปุ๋ยจะตัดมันจะเหลือประมาณ2 โล2 โลถึง 1.5 โลหรือว่า 1.2 โลประมาณนั้น อันนี้มันจะกลับตัวแล้วก็มาน้ำหนัก ผมได้มันแล้วก็บอก ผมแจ้งเตือนตาม
ดึง
มา ดึงเข้ามา
อะไร
ง่ายง่ายไหมดูปุ๊บเราก็แค่เติมแค่นั้น
เขาสั่งไว้
เนี่ยพอมันแบกน้ำหนักนานๆมันก็จะกินพลังงานไปเรื่อย เล็งดีๆระวังสายไฟเวลาลงจอด สายไฟไข่นกเนี่ยสำคัญ ถอยหลัง เปลี่ยนไปเลยครับ
ได้แค่
จริงๆมาได้
หวานไม่จบพวกเนี่ย
ข้าวหวาน
จบปั๊บ
อีกลูกนึงก็หมดแล้วอีกเดียวเดียวก็หมดแล้ว
ไม่เสียงอะไรวะ
มันบอกว่าน้ำหนักเหลือมันต้องใช้เหลือเท่าไหร่อย่าเพิ่งเทหมดนะครับ ต้องการน้ำหนัก3-2 โลใส่ไปเลย
ครับอีกโม่หนึ่งน่าจะจบครับ ต้องเป็นแบตไปเนี่ยแบตเหลือไฟ2 ขีดเลย
พอมันเหลือต่ำกว่า50เราต้องเปลี่ยน
ถอดแบตมันด้วย
ปุ๋ยระวังนะ
เออไปพันไว้
วันค่าพันล่มมาดิ
ใช้เลยมันปุ๋ย
เรียบร้อยแล้วถ้า6 ใบ
อ๋อที่ว่านั่นนะพันล่ม
ขายของมึงไงก็
จอดใกล้ลมจัดชิบหาย
ดูด
พอบินขึ้นไปมันฉลับมาหาลมหมดเลย เดี๋ยวตั้งฟรีเลยเว้ย
ไปพัดแตก นาใคร
นะพ่อตา
ของใครของพี่เหรอครับ พี่บินตัวไหนอยู่
ไอ้ตัวน้อย17 ลิตรธรรมดา
ที่บ้านนะเนี่ย
ฉีดที่นามา
อันนี้ก็มีนี่ก็เจ็ด ยุคนนี้เขาไม่ขึ้นเอาเองเลย ปวดหัวเอง
เชื่อไหมผมไม่เคยอยากได้เลยนะ40
มาก่อนได้ก่อน
ไม่ใช่ว่าเรื่องราคานะไอ้ราคาไม่เกี่ยงอยู่แล้ว แต่ไม่ค่อยชอบมัน
แต่เนี่ยนี่เขาชอบตังให้เรา20นี่เขาก็จะเอา
ถ้าข้ามผมข้ามไป
มันมาตัวใหม่เลยอีไอซี่
50เลย
อ๋อพี่ก็มีบินอยู่เงี้ยครับจ้างบินอยู่
เลย
ผมบินด้วย
อีซี่อะไรไม่รู้อ่ะ
วันนึงผมบิน300กว่านะ
ซี่ห้า
บินไล่ที่บาทอ่ะฮะนู่นน่ะ
ไหลละ60วันปุ๋ย80
อันนี้60 บาทอ่ะ
บ้าผ้าไม่ใช่ผ้า
80ก็ดีดิ
แม่กันได้ไหม แม่ไม่ได้
อันนี้60 บาทเอง
ทำก่อนได้ก่อนครับของพวกนี้ เริ่มก่อนได้ก่อน
แต่ 3 ไร่ร้อย 3 ไร่ร้อยก็นอนกว่า
อ้าวในเฟซเขา
เนี่ย
ตัดราคากันบานเลย
ไอแมนเนี่ยไอแมนมันทำงานพะเนียดเนี่ย300อ่ะ
3 ไร่ร้อย
ลูกค้าผมก็มีที่ว่า
เวนเลยนั่นแหละ
ไอแมน
แมนยศเนี่ย
มันออก
โดนนี่T40 7ดิ
โอ้17โอ้
มีไอ้พวกออกไม้ใหม่ตัดราคาให้ก่อน
ก็
แต่ราคา
ดูไปเรื่อยๆครับดูคลิปการทำงานไปเรื่อยๆ
3 ไร่ร้อยเนี่ยในเฟซ
6 ไร่ใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ
ด่ากันเนี่ย
ตอนนี้ก็ได้เกือบ6 นาที ก็รวมๆแล้วประมาณสัก10 นาทีครับ
เล่นได้เอ็นอะไร
6-7 ไร่ใช้เวลา10 นาที
เป็นล้าน
ไก่ไหมน่ะไก่ต้นไม้อย่างเงี้ยนะ
ไม่ใกล้ครับพี่
เบรกแล้วน่ากลัวเลย
เห็นมาตัดราคากันใน
เอาต่ำลงมาหน่อยได้ไหมล่ะ
ไอ้กอง
ลดเหลือความสูงสัก7 เมตรพอ
ใช่สูงเกิน
เพราะมันพ้นสิ่งอุปสรรคแล้ว ลดลงมาเลย7 เมตร
ละลายหมดแล้วมั้ง ครับ
นาปีผมฉีดวันละ 300กว่านั่นเลย
ก็ คลิปนี้ไว้เพียงนี้กันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
อย่างนั้นจะได้เห็นเงินนะ